ที่จอดรถคือหลอนๆหน่อย กว่าจะหาเจอแล้ว ทางเข้าก็คือ <laughs> มีสวนผัก สวนพริก สวนฟักทองอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เดี๋ยวไปลองดูกันว่าพอเราปีนขึ้นไปข้างบนแล้ววิวจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย วันนี้อากาศดีมาก ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ จะห้าโมงเย็นแล้ว นี่ก็มีสวนเก็บนิบหรือว่าใบงานั่นเอง โอ้ โอ้ This is the first time that I see the raw fresh nut.
안에 있 네. 이거
어때?
그냥 맛있어.
아, 어떡하지?
씨,
와.
이 이렇게. 자, 여기.
오. Chestnut หรือว่าเกาลัดนั่นเอง ใช่ไหม ภาษาไทย โอ้ ว้าว โอ้ มีมดด้วย
여기 있네.
ชิงอืม ว้าว นี้เราต้องเดินขึ้นไปประมาณห้าร้อยเมตร แต่ว่าทางก็จะลาดแบบนี้แหละ ดูสิ โอ้ 내 다리가 짧아서 이것도 더 힘들어. <laughs> 오! 아이, 하지마. I record the video. คิดว่าน่าจะต้องเดินขึ้นไปจนถึงยอดด้านบนนู้นก็เหนื่อยใช้ได้เลยนะคะ <laughs> ทุกคนดูทางข้างหน้าสิ อันนี้คือที่ที่เราจะต้องขึ้นไปอืมขึ้นมาถึงจุดหนึ่งก็มีเครื่องออกกำลังกายด้วย ถามก่อน ใครจะปีนขึ้นมาเล่นเครื่องออกกำลังกายบนนี้วะ แค่เดินขึ้นมาก็เหมือนออกกำลังกายแล้วปะ ใครจะมาเล่น เออ ถามก่อนสภาพ มาเรื่อยๆก็จะเจอ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเมืองทกโชนั่นเอง มีคนลงมานั่งดูด้วยหนึ่งคน ว้าวเอโป เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดิน ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปดู ยอดเขาซอรักซานเนาะ นี่ก็คือทางสบายแล้วนะคะ เดินมาอีกฝั่งหนึ่งประมาณสามร้อยเมตรเนาะ เดี๋ยวไปดูยอดเขากัน นี่ก็มีคนมานะคะ
다 좋지 않다니까. <laughs> 아니, 미안한데 나도 좋아서 운동하는 게 아니야.
ก็ ห้าร้อยเมตรถือว่าไม่เหนื่อยมากนะคะ กำลังดีเนาะ เดี๋ยวต้องรีบ ลงข้างล่างแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดนะคะ และแล้วก็ลงมาถึงที่จอดรถแล้วจ้า นี่ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็เดี๋ยวไว้มาดูกัน บ๊ายบาย